สวัสดีครับเพื่อนๆ เจอผมในคลิปนี้ก็เหมือนเดิมครับ แต่ก็ไม่เหมือนเดิม <laughs> วันนี้ผมก็จะมาสอนเพื่อนๆเติมบัตร Garena การ์ดที่เพื่อนๆสั่งตามตู้บุญเติมหรือว่าซื้อมาแล้วเติมไม่เป็นนะครับ ก็จะมาสอนแบบ step by step ครับ อันดับแรกก็เขาจะให้ serial มาอย่างนี้ครับ ใช่ไหมครับ เพื่อนๆอาจจะงงหลายคน อันนี้ผมเข้าไว้แล้วครับ เพื่อนๆคลิกมาที่ นี่ครับบัตร Garena การ์ดเนี่ยครับการชำระเงินเข้ามาครับผมเตรียมไว้เรียบร้อยนะครับ คลิกมาที่ เติมบัตร Garena การ์ดครับ คือน้องคนนี้เขามาฝากเติมพอดีครับ ก็ พอดีเลยอัดคลิป Copy ด้านบนเลยครับ serial ครับ วาง card number ครับผม ด้านล่างก็คือ PIN ครับ ก็คือ password นี่แหละครับ แล้วก็ Copy แล้ววางนะครับ card password สำหรับตัวเองครับ หรือเราจะส่งให้เพื่อนก็เลือกสำหรับเพื่อนครับ ขออภัยด้วยครับ เลือกสำหรับตัวเองครับผม แล้วก็กดเติม Garena เชลนะครับผม ครับ แค่นี้ก็เป็นเสร็จสิ้นแล้วครับ บัตรถูกต้องครับผม ใบที่2ครับ ก็เหมือนเดิมครับ คลิก ราคา 500 บาท ตัวนี้ ที่วาง Copy เราจะกดทางลัดอย่างเงี้ย